ไปแล้วนะฮะ สวัสดีฮะสวัสดีฮะ วันนี้พี่จะมาพลางตัวใส่บ้านคนอื่นก่อนเออ พี่คิดอย่างนี้เอาไว้นะทุกคนตอนแรกพี่ก็กล่าวว่าพี่จะมาทำอะไรดีนะ อ่ะพี่คิดได้แล้วพี่จะทำอะไร เราจงผมออกจากตัวก่อนเลย เปลี่ยนร่างเป็นตัวดำ อ่ะแล้วก็ ใส่ชุดอะไรก็ได้ที่มันดำๆ งั้น <laughs> ไป เข้าบ้านกัน ไหนมีบ้านใครไหม อ่ะพี่จะใช้วิธีการวาร์ปไปเลยด้วยกัน ไหนดูสิว่าไหนที่มีสีดำบ้าง โอ้บ้านนี้สีดำเบอร์ จึ๊บ จึ๊บ โอ้โหบ้านนี้ไม่มีสีดำเลยอ่ะไม่ได้สีเหลืองเฮ้ยได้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  อ่ะพี่จะ มีคนอยู่ในบ้านปะ ยังไม่รู้เลย ไม่มี เยี่ยมโอกาสดีแหละ เตรียมระเบิดก่อนเว้ย ปิดอัน นี่ระเบิดแล้วก็ บันไดใช่บันได <coughs> แต่พี่ไม่ได้เป็นไรหรอกพี่ก็แค่ไอไปแค่นี้แหละ เฮ้ย มันไม่ถนัดอ่ะอีกมือนึงก็ถือกล้องอีกมือนึงมันถืออะไรอยู่เนี่ย ไอ้ โอ้ยชิบหายแล้วไอ้สัตว์ ขอโทษค่ะที่ต้องด่าบ๊ายบาย no มาหนึ่ง no เขาตามมาไหม บ้านนี้ไม่ได้ โอ้โห ตามมาใหญ่เลย โอเค คนแล้วพี่จะแต่งตัวโอ้โอ้โอ้ แล้วพี่จะแต่งตัวเดี๋ยวทุกคนมา ทำไม โอ้ตกใจหมดอ่ะ หานี่ พี่หาบ้านก่อน พี่จะทำบ้านตัวเองอ่ะอืม ทำแต่ก็เลยไหมไม่ งับ อ่าพี่จะเอาบ้านแบบ ทุกคน ให้ทุกคนกดบ้านหลังนี้ นี่บ้านอ๋อบ้านหลังนี้ นี่นี่นี่ แล้วทุกคนจะรู้ว่ามันมีอะไรในบ้านหลังนี้ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ทำให้ดูกันหนึ่งก่อนอื่นเดี๋ยวพี่ต้องล็อกประตูบ้านก่อนเลย นี่บ้านเราสิกันอ่ะเสร็จล็อกประตูบ้าน แล้วก็ขึ้นไปบนบันไดนะทุกคน ขึ้นไปขึ้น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  ชึบ เอาแงนหน้าขึ้นไปนี่ทุกคนจะเห็นอันนี้เดี๋ยวมันกดได้เบ๊ะ แป๊บนึงพี่ขอใช้เวลาขึ้นก่อน ไม่ใช่อะไรหรอกทุกคนไม่ถนัดอ่ะ มันมันต้องกระโดดด้วยเอาขึ้นไปดิ มันไม่ต้องกดขึ้นมันก็ขึ้นได้เองเลยนะฮะนี่ อ่ะหลังจากที่เราขึ้นมาได้แล้ว นี่ตรงนี้ก็จะมีส อ่าตู้เซฟซึ่งตรงนี้ก็จะมีคริสตัลเนี่ยคริสตัลอ่าจะล้ม อ่า ให้เก็บคริสตัลมา ไป เก็บคริสตัลก่อน โอ้ย โอ้ร้อน โอ้โห มาลองใช้หูฟังแล้ว <laughs> แป๊บหนึ่ง แล้วพี่สอนพี่ไม่พี่ไม่ได้จะสอนแต่งตัวนะทุกคน ถ้าเห็นตัวพี่อ่ะเดี๋ยว ทุกคนจะได้ดูไงว่าตัวไหนเป็นตัวพี่สามารถเล่นกับพี่ได้ด้วยนะฮะชื่อพี่ C O O F S สามนะฮะแต่พี่เปิดชื่อให้ใหม่นะทุกคน ไว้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  หาทางออกไม่เจอ หาทางออกไม่เจอใครหาทางออกไม่เจอต้องเป็นอย่างนี้อ่ะ นี่แล้วก็ไปที่โบสถ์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 อ่ะ ไปหนึ่งร้อน เวียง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  ไปหนึ่ง ขอโทษนะคะที่เนาะ ที่พี่ต้องวางจอบ่อยก็เพราะว่า พี่ เล่นไม่ถนัด โอเคไปละนี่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  โอ้โหตรงนี้ก็โดดอีก ชึบอ่านี่อ้าว มีคนทำไปแล้วอ่ะไม่ใช่อะไรทุกคนให้เอาคริสตัลอันนี้กดใส่ แต่ต้องจุดดีๆนะทุกคนตอนนี้เพื่อนทำไปแล้ว อ่าทุกคนงงใช่ไหมว่าคริสตัลนี่จะพาไปไหน อ่ะแล้วก็ลงไปนะทุกคน ลงไป ลงไปแล้วก็เข้าไปในโบสถ์นะ อย่าลืมเปิดอันนี้ด้วยนะฮะอ่ะ อย่าลืมเปิดเจ้านี่ แล้วทุกคนจะ เจอปุ่มนี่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 ปุ่มเนี่ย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 แล้วค่อยกดนะทุกคนแล้วพี่จะพาไปดูอีกอีก Easter egg หนึ่งไปหนึ่งพี่ขอนอนก่อน โอ้ยนี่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  นี่คือเจ้าของลงมานะคะ อ่า เราลองไปกดปุ่มเหมือนนั้นก็เลยพี่เคยกดไปแล้วรอบหนึ่ง นี่เราจะว้าไปอยู่แบบนี้ แล้วงงไหมทำไมหน้าเราหันไปทางนี้ พี่ก็งงมันต้องมีอะไรสักอย่างนะนะ ไปแต่งตัววันนี้เลยกัน กดแต่งตัวมาหนึ่งโอ้ มา โอ้ย ปวดแขน อ่าแล้วพี่จะ แต่งหน้ากันนะคะ ทำหน้าก่อน นี่นะคะหน้านี้ แล้วพี่ก็จะเปลี่ยนสีตัวเป็นสีเนื้อเนี่ย แล้วพี่ก็จะใส่นี่แล้วก็ เนี่ยทุกคนอันนี้นะ แล้วก็ น่าจะเป็น อันไหนวะ อันนี้นี่ นี่อ่ะ แล้วก็ผมก็จะเป็น ผมนี้ หน้าตาแต่ตรงนี้ก็จะเป็น ใส่ผ้า พันคอนะทุกคน ผ้าพันคอสีดำนะนี่ผ้าพันคอสีดำ แล้วก็ อันต่อไป พี่จะใช้อันนี้ อ่าแล้วก็ นี่ นี่นะ แล้วก็ อัน ไหนวะ ลืม ไม่ได้ลืมหรอก นี่นี่นี่รูปหัวใจนี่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 อันนี้อันนี้ อ่ะแล้วพี่ก็จะเอาน้องหมามาด้วยนี่ เอาน้องสุนัขมาแล้วยังไงต่อ เลื่อนไปแล้วก็เลื่อนนี่จะเจอนี่ อันนี้นะทุกคน กดไปเลยนี่ พี่ชอบใส่มาส่วนนี้ก็เลื่อนที่สุดไปเลยกางเกงเนี่ยเลื่อนที่สุดไปเลื่อนลงไปสุดเลยทุกคนเลื่อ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 นโอเคสุดแล้วนี่พี่จะใช้เป็นอันนี้ นี่เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เราไปดูกัน โอ้ยปวดแขน เนาะ วิ โอ้ย เดี๋ยว พี่ต้องทบทวนใหม่หมดเลย มา หันหลังโอเคอ่ะ พี่ไม่ค่อยเข้าใจเอามา โอ้โห อ่าทุกคนแล้วไงต่อหรือเปล่า แล้วที่บ้านที่พี่ รีวิวเมื่อกี้ พี่มีบ้านที่พี่ชอบมากกว่านั้นนะ พี่ให้ดูพี่จะไม่ใบ้แล้วกันว่าบ้านอะไร อันนี้นะชื่อพี่แล้วก็หน้าตาพี่ <laughs> มาหนึ่ง ก็ออกตรงนี้กันนี่ชื่อพี่กับหน้าตาพี่อ่ะ นี่ เนี่ยทุกคน ครั้งแรกรีวิวบอกนี่อ่ะเอาเอาไอ้แมวนี่ออกก่อน นี่ ไปหนึ่งเพื่อนพี่เล่นด่านเราก็ต้องอยากเล่นมั่ง พี่ชอบนะ งานวัดเนี่ย โอ้โห มีแอดมินกับแอดมินนี่นะ ผู้สร้างแอดมินอันนี้ก็จะเป็นเจ้าของเกมกับแอดมิน พี่อยากเป็นแอดมิน <laughs> แอดมิน ไม่ใช่อะไรพี่แต่งตัวไปแล้วอะ พี่ <laughs> แต่งตัวเป็นแอดมินไปแล้วอะ ขอโทษนะคนนี้เป็นแอดมินตัวจริงทั้งหลายขอโทษจริงๆแต่งตัวแบบนี้มันน่ารักอะอยากแต่งอะเนี่ยแต่งตัวแบบนี้มันน่ารักขอโทษนะคะแอดมินทั้งหลาย ไว้เกือบหล่นนะมี ไปกัน พี่ไม่แน่ใจเพื่อนพี่นั้น เออเขาอยู่ไหนวะ เขาอยู่ไหนวะ หน้าลอยกระทงนี่คนเยอะจริงๆ โอ้ยเฟิร์สไหน โอ้ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวพี่อยากรีวิวอย่างหนึ่งมากมาใหม่แบบ ล่าสุด เดี๋ยวพี่จะพาไปรีวิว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 งานวัดพี่จะพาไปรีวิวงานวัดนะทุกคนแต่ก่อนอื่นพี่ขับบวชเป็นแม่ชีกัน มันได้ไม่ชุดแม่ชีอ่ะ แล้วเพื่อนมันก็ชอบถามมึงใส่ชุดอะไรมึงใส่ชุดอะไรอันนี้พูดจริง แม่งชุดแม่ชีไม่มีหรือไงเนี่ยเพื่อนมันเคยพูดอย่างนี้กับพี่อยู่ อันนี้พี่ไม่ได้พูดคำหยาบอันนี้พี่พูดจริงเลย แหมขอหวยกับร้าน ไก่มา ไม่ได้อะไรเลย ทุกคนอาจจะงงทำไมพี่ถือแต่มุมมองนี้ ก็มันปวดแขนหน่อย โอ้ย เชื่อ น่ารักดีออก ใครวะ ใครวะ เฮ้ยน่ารัก โอ้ my god น่ารักอ่ะ น่ารัก อันนี้ใครวะเนี่ย น่ารัก น่ารัก เออ อีหอยออีงอหญิงอีหญิงหญิงเลย หอยางหอยางอีหยัง หยังหยัง <laughs> ไปก็ได้ ทุกคนนี่งานวัดพี่ขอไม่เข้าไปในแบบ ที่ล่าท้าผีนะว่าพี่เคยเข้าไปอย่างหนึ่งแล้วโอ้ my god หลอนมากตอนแรกๆยังไม่หลอนนะ เริ่มมึนหูกับ jump scare ตอนแรกกับแบบโอ้ ถ้ามันนี้ซุ้มไม่เสียงแล้วก็ jump scare มาเลยมันจะไม่เป็นไรเลย เดี๋ยวนี้ไม่ได้ซุ้มไม่เสียงอยู่ดีๆก็บอกขึ้นมาเลย แบบตกกระจาย พี่ก็บวช โอ้โหสิบสามนาทีไปแล้วอ่าบ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยไม่ได้พูดคำนี้มานานแล้วบ๊ายบาย